ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน สนามแข่งเรือนแพฟิชชิ่งพาร์คมินบุรี ความแรง ดุดัน ไหวพริบ พริ้วไหว เขาคือ เห็นออฟโรดซูเปอร์สมูท เด็กหนุ่มวัย สิบสี่ ปีคนนี้ ไม่ใช่แค่นักขับรถออฟโรดทั่วๆไปนะครับ เพราะเขามีดีกรีมากมายหลายแชมป์ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์การแข่งขัน four wheel ปีกนกเที่ยวป่า ในฤดูกาลที่แล้ว แชมป์ Wheel Special รุ่นท่องเที่ยวป่า และแชมป์ประเทศไทยในรายการที่ดุเดือด อย่างการแข่งขันกระชากรถขึ้นจากหลุม เขาก็ชนะมันแล้ว แม้ในครั้งนั้น เขาจะต้องแข่งกับผู้ใหญ่ก็ตาม นอกจากนี้ เขายังได้รับเชิญให้ร่วมแข่งในรายการสุดฮิตอย่างสิบเซียนประจันบานอีกด้วยครับ
เที่ยวป่าตั้งแต่เด็กๆ พ่อผมพาไปดูสนามแข่งออฟโรดหลายๆที่ด้วยกัน ผมเห็นนักแข่งอ่ะแข่งกันในสนามอ่ะเร็วมากเลย ผมอยากแข่งแบบนั้นมากเลยครับ ผมเลยลองขอพ่อแข่งออฟโรดดู ซึ่งผมทำได้ครับ
ที่สามารถขับรถได้เก่งขนาดนี้ ก็เป็นเพราะได้รับการสนับสนุนจากคุณพ่อ ที่ช่วยกันฝ่าฟันมาโดยตลอดครับ
แบนนะพ่อ
แต่กว่าจะเก่งถึงขั้นเป็นกระบี่มือหนึ่งได้นั้น เขาจะต้องเจอกับภารกิจสุดหินของเรา กับการขับรถดริฟต์ชนกรวย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ และเผชิญหน้ากับสนามประลองออฟโรดสุดหิน แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาจะต้องขับออฟโรดไปบนเส้นทางวิบาก แต่ต้องประคองไม่ให้น้ำในแก้วหก ภารกิจแรกที่เราไม่เคยเห็นในการแข่งขันออฟโรดนั้น ก็คือการดริฟต์ครับ องค์ประกอบโดยทั่วไปของการดริฟต์ คือการรักษาสมดุลรถ และที่สำคัญสนามจะต้องเรียบ แต่แน่นอนครับว่า นี่คือภารกิจระดับกระบี่มือหนึ่ง นี่จึงเป็นครั้งแรกที่เราจะให้ออฟโรดสุดแกร่งคันนี้ดริฟต์ชนกรวยที่ทีมงานของเราได้เตรียมไว้บนสนามที่ค่อนข้างเป็นอุปสรรค เรามาดูสิครับว่าเขาจะทำได้หรือไม่ โอ้โหกรวยล้มราบเป็นหน้ากองเลยครับ เรามาดูกันอีกสักครั้งนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าฝุ่นที่ตลบอบอวนนี้เกิดจากการเสียดสีของล้อกับดินที่แห้งและแข็งมากๆครับ นั่นก็หมายความว่าการควบคุมรถจะยากขึ้นเป็นเท่าตัว แต่เขาก็ทำมันผ่านไปได้อย่างแม่นยำ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะให้น้องเพน ได้โชว์ skill การขับขี่ออฟโรดที่สร้างชื่อให้กับเขากันเลยครับ แต่ก่อนที่จะขับทางทีมงานก็ได้ติดขวดน้ำอัดลมเอาไว้กับตัวรถ เพื่อที่จะทดสอบแรงกระแทกครับว่าผู้ขับขี่กีฬาชนิดนี้จะต้องทนกับแรงกระแทกมากขนาดไหน ดูสิครับไม่ว่าจะเป็นหลุมที่มีความลึก เนินสูง ทางลาดเอียงแบบนี้ และปิดท้ายด้วยหลุมที่มีความลึกขนาดนี้ เขาก็ผ่านมันไปได้แบบสบายๆ และเมื่อการขับรอบแรกผ่านไปด้วยดีตอนนี้เรามาดูกันครับว่า ขวดน้ำอัดลมที่เราติดตั้งไว้โดนแรงกระแทกไปขนาดไหน โอ้โห ดูสิครับ มันพุ่งออกมาอย่างแรง แต่จริงๆแล้ว เรามีนัยยะบางอย่างแฝงอยู่ครับ เพราะรอบต่อไปนี้ น้องเพนจะได้โชว์ทักษะที่แท้จริงออกมา
เอาเดี๋ยวเอาวางไว้ในรถ
ซึ่งเราได้แรงบันดาลใจมาจากหนังที่คนรักรถจะต้องรู้จัก อย่าง Initial D
ครั้งแรกขับไปกลับเขาใช้เวลาสองชั่วโมง
โดยเราจะนำแก้วน้ำไปติดไว้กับแผงคอนโซลรถ แล้วเติมน้ำให้เต็มแก้ว ขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ โดยกติกาก็คือน้ำจะต้องเหลือมาถึงเส้นชัยมากพอ ที่จะทำให้ลูกปิงปองที่อยู่ในแก้วขนาด สิบแปด ออนซ์นั้นลอยขึ้นมาถึงจะถือว่าภารกิจนี้สำเร็จครับ เรียกได้ว่าภารกิจนี้เล่นเอาน้องเพนเครียดไปเลยทีเดียว แม่จะไม่เครียดได้ยังไงล่ะครับ เพราะสภาพน้ำอัดลมยังออกมาเป็นอย่างที่เห็น เริ่มต้นด้วยการลงสู่ขุมนรกแรก ผู้ขับขี่จะต้องมีทักษะในการนำรถลงหลุมอย่างนุ่มนวลมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะแก้วจะถูกเอียงถึง สี่สิบห้า องศาเลยทีเดียวครับ น้องเพนมองระดับน้ำและตัดสินใจขับลงหลุม โอ้โห หกไปนิดนึงแล้วครับ จังหวะขึ้นเป็นอีกครั้งที่ต้องผ่านเนินที่มีความชัน สี่สิบห้า องศา เพื่อออกจากหลุมนี้ครับ ถ้าช้าไปน้ำก็จะหกเยอะ แต่ถ้าเร็วไป น้ำก็จะหกหมดแก้วได้เออหกมาอีกนิดแล้วครับ แต่ยังอยู่ในระดับที่ดีทีเดียว และเขาก็ผ่านไปแบบสบายๆ และตอนนี้เริ่มขึ้นเนินสูงแล้วครับ ระดับองศาชันมากขึ้นทีเดียว ที่สำคัญ เขาขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล น้ำไม่มีหก ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับ เอ้านั่น จู่ๆสกอตเทปที่ยึดแก้วกับตัวรถก็หลุดออกครับ สงสัยจะโดนน้ำ แย่แล้วครับแบบนี้ ตายละ น้ำหกไปเยอะมาก ในจังหวะที่ตั้งลำก่อนลงเนินสูง ที่ชันเกินกว่า สี่สิบห้า องศา เรียกได้ว่าความยากทวีคูณเป็นสองเท่า เพราะสกอตเทปที่ยึดแก้วหลุดไปฝั่งหนึ่ง แล้วอย่างนี้เขาจะสามารถรักษาระดับน้ำได้ถึงเส้นชัยไหมล่ะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ระดับน้ำน่าจะลดลงไปราว สองถึงสาม ออนเลยทีเดียวครับ กับเส้นทางหลุมนรกอีกขุม ที่ลึกราวหนึ่งเมตรเบื้องหน้าของเขา ถ้าหกมากไปกว่านี้ โอกาสที่เขาจะพิชิตภารกิจเราได้นั้นก็ริบหรี่เต็มทีครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โหเป็นการลงหลุมที่สุดยอดครับ น้ำไม่หกเลยสักนิดเดียวมาลุ้นกันที่จังหวะขึ้นหลุมต่อเลยครับ น้ำไม่มีหกเลยสำหรับหลุมนี้ และน้องเพนก็ใช้การ control รถ ให้แก้วน้ำพิงที่คอนโซลพอดี สุดยอดมากๆครับ นี่ถ้าไม่ถ่ายจากด้านนอกให้เห็น เราแทบจะคิดว่าน้องเพนขับรถกินลมบนถนนเรียบๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้หลุดด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าว่าน้ำเราจะเหลือเท่าไหร่ครับ
เอาละครับตอนนี้ เราไปเช็คระดับน้ำกันดีกว่าครับ ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ทีมงานของเราเริ่มเทน้ำลงไปในแก้วที่มีความสูง สิบแปด ออน และมีลูกปิงปองอยู่ข้างในครับ ปิงปองเริ่มลอยขึ้นมาแล้วครับ และและและก็สำเร็จแล้วครับ น้ำเต็มแก้วเลยทีเดียว แถมยังเหลือในแก้วที่ทำภารกิจอีกนิดนึงด้วย แม่ ลูกปิงปองหมุนล้ออยู่บนผิวน้ำแสดงให้เห็นถึงชัยชนะแบบเด็ดขาดของน้องเพนเลยทีเดียว เรียกง่ายๆว่า เล่นเอาลืมไปเลยครับว่า เมื่อสักครู่นี้เป็นการขับออฟโรดวิบาก ที่ทำให้น้ำอัดลมได้รับแรงกระแทกขนาดนี้ และนี่แหละครับความสามารถที่สุดจะบรรยายของเด็กหนุ่มคนนี้ทั้งการดริฟต์ การขับออฟโรดได้อย่างคล่องแคล่ว และ skill ขั้นสูง ในการประคองรถอย่างนุ่มนวล เพื่อรักษาระดับน้ำขั้นเทพ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเขาอีกสักครั้งครับคู่ควรแล้วครับกับฉายาเพน ออฟโรด super smooth กระบี่มือหนึ่ง